เรามีทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ ฮะ
เอ่อยุ้ยดูไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้โห นี่ฮะ
จนถึงแม้กระทั่งนะคะ เรามีเอ่อ
ฮะ กล้อง
กล้องมีมือมือถือให้นะคะ
ฮะ ครับผม
มี iPad มีนาฬิกานะคะ
ฮะ ฮะ ดูสิฮะ
เรามีแม้กระทั่งต่อไปค่ะ
บีบีฮะฮะ
เอ่อมีอุปกรณ์สำนักงานนะคะ
อือหือ
แล้วเรายังมีรถยก รถรถยก แต่คงต้องเก็บกันนานหน่อยนะคะ
มาก ดูท่าทางจะเป็นอย่างนั้น
ต้องใช่
โอ้ มีรถยกให้ด้วยครับ
เอายุ้ยอยู่ก็ซื้อเยอะๆสิคะเยอะๆหน่อยนะคะ
อย่าง ถ้าผมซื้อเยอะมันก็ต้องเท่ากับสร้างบ้านใหม่นะต้องอย่างนั้น
นะคะแล้วแล้วเราก็บอกว่าคือมีก็ของเล็กๆก็มีของใหญ่ๆก็มีนะคะคือเราพยายามเอ่อพี่แมวเนี่ยเป็นคนรู้ว่าเขาซื้อเอ่อ
โอ้นี่ฮะ ฮะ ครับ ครับ ฮะ อืม
point เนี่ยที่แลกได้เนี่ยเขานำมาใช้ในกิจการเขาได้
อืม
ค่ะ
ครับครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าจะมีอันนี้นะครับ อ่ะ
ค่ะ
มีอีกครับ มีอีกครับ นี่ฮะ มาดูกันหน่อยฮะ นี่ครับ
ทีนี้
อะไรฮะ ให้ไปท่องเที่ยวก็มีนะฮะ
ไม่ใช่ทีนี้คนก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวเกิดไม่อยากได้แล้วของในสำนักงานมีเยอะแยะแล้วก็มีโรงแรม
เออใช่ใช่ อ่า อ่า
นะคะ
นี่ฮะฮะ
โรงโรงแรมในเครืออนันตรา
โอ
นะคะ
้ พี่แมวไปบ่อย อันนี้พี่แมวไปบ่อย
นะคะแล้วก็เอ่อเราไม่พอใจเราบอกว่าเราควรจะมี
ฮะฮะ ครับ ฮะ ฮะ อะไร
เอ่อบริจาค
ฮะ โอ้ ใช่ใช่เพราะบางคนนี่แต่พอยที่เขาได้มานะ เขาบริจาคนะ
ใช
เป็นความอิ่มเอมใจเขาเป็นความอิ่มเอมใจเขาอืม
่ ใช่ ก็เลยให้บริจาคเข้ามูลนิธิสายใจไทย
ฮะ โอ้โห เยี่ยมมาก
ค่ะ
คือพอยที่ได้สามารถหักไปนะฮะเพื่อการบริจาคนี้ได้นะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเผื่อท่านผู้ชมที่เป็นลูกค้าของ INSEE อยู่นะท่านติดต่อกับคู่ค้าของ
ค่ะ
INSEE เราอยู่นะ
ค่ะ
นะฮะ อยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับ มานะครับ Join the Club ครับ เรามา Join the Club กันดีกว่าครับ
ใช่ พอจอยเลยค่ะเขาก็จะมีเสื้อให้มีถุงผ้าให้นะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็แบบว่าเราก็จะมีแคตตาล็อกสิทธิประโยชน์ให้เนี่ยค่ะ
เนี่ย อย่าง อย่าง
ทีนี้แบบว่าพี่แมวอยากจะ
อย่างที่ว่าเนี่ย ครับ
อยากจะเอ่อบอกว่ายุ้ยในการที่เราทำ Club Card เนี่ยนะคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
มันได้ประโยชน์จริงๆเพราะว่า
อืม
ปกติเนี่ยพี่เราเห็นเลยว่าเอ่อถ้าคู่แข่งเนี่ยเราจะคู่แข่งเขาจะทำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
บางทีเราไม่มีอย่างเงี้ยเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือคอยทำอย่างนี้
ครับ
นะคะเราก็ต้องไปให้ส่วนลดเพิ่ม
อืม
นะคะหรือไม่เราก็ต้องทำเอ่อทั้งประเทศ
ฮะ ครับ
นะด้วยด้วยด้วย Club Card เนี่ยค่ะเราสามารถจะทำจุดต่อจุดเลยนะคะหรือบางทีเนี่ยนะคะในจังหวัดเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
นะคะจังหวัดใหญ่อย่างเช่นโคราช
ครับ
นะคะเราก็เอ่อแบ่ง
อืม อืม
นะคะแค่สวนโซนเนี้ยที่มัน
ฮะ
fight กันเยอะๆนะคะมีมีเอ่อเอ่อเอ่อ
อ่าอ่าอ่า อ่า
double เบิ้ลแต้ม
อ่า อ่า เบิ้ลแต่แอะแต่ที่พูดถูกแล้ว
นะคะ
ไม่เด้งแล้วนะ <laughs> เบิ้ลแต้ม
ยุ้ยอะ
<laughs> อะไรอย่างงี้นะ เออ อย่างนี้ใช่ไหม
นะคะ
แล้วมัน มันเลือกทำได้ไงฮะ
ค่ะ
แล้วพี่แมวดูได้ตลอดเวลาว่า activity เกิดขึ้นตรงไหนซบเซาไปตรงไหน
ใช่
ตรงไหนดูท่าจังหวะมันใช่แล้ว ต้องรีบ
นะ key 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 to success เอ่อ
ก็สามารถได้หมด
success factor ของอันเนี้ยนะคะ
ครับปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ย
ห้าปัจจัยของความสำเร็จเนี่ยก็คือว่าเราต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ ฮะ นี่เลย นี่เลย สำคัญที่สุดฮะ
นะคะ แล้วก็เอ่อในในใน
อ่า
card เนี่ยนะคะอันนี้เป็น
ครับ
smart card ด้วยนะคะ
ครับ
หมายความว่าเราเก็บข้อมูลนี่เวลาลูกค้าเรามาเนี่ยในงานเวลาที่เราจัดงานนะคะ
เราเก็บข้อมูลได้ ฮะ อ่า
thank you party อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องมา
อ่า
register แล้ว
อ่า
นำ card มานะคะมีรูดปื๊ดอ่า
หลุด นี่ นี่นี่
ออกมาเลย
ขึ้นมาหมดเลยโหสะดวกมากนะ
เห็นเลยว่ามีภรรยากี่คนลูกกี่คนอ๋อไม่ใช่ภรรยาคนเดียวลูกกี่คน
เฮ้ย พี่ พี่ใส่กันละเอียดขนาดนั้นเชียวเหรอ
อ๋อแน่นอนอืมที่เรา
<laughs> เขาคงยอมหรอก
ที่เราใส่ใส่ละเอียดมากเลยค่ะตอนเช้ากรุณาอย่าไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออารมณ์ไม่ดีตอนเช้าเออมีโน้ตโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะอ่า โอ้โห มี mood and tone เหรอใส่ไปหมดด้วยนะฮะ
<chuckles> นะคะก็คือคือเราก็สามารถที่จะใช้นั้นเป็นประโยชน์ได้นะคะ
<laughs> ครับ ครับผมครับอ่ะพี่แมวเดี๋ยวต้องพักอีกทีนะครับแล้วก็แล้วก็คุยจบท้ายกันนะฮะสักครู่ครับสักครู่
ค่ะ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ อยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับ กับการแนะนำเรื่องสิทธิประโยชน์ของ INSEE Club Card นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนครับการ์ดใบเดียวใบนี้เนื่องจากเป็น smart card ด้วย จึงจะบรรจุข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดที่เป็นข้อมูลซึ่งเก็บมาและอัปเดตนะฮะทั้ง
อืม
correct และ accurate นะฮะคือทั้งถูกต้องแล้วก็แบบชนิดที่เรียกว่าถี่ถ้วน
อืม อืม
จึงสามารถที่จะเก็บเอาแม้แต่กระทั่งเมื่อกี้ไม่ได้พูดเล่นนะคือคือความเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะเอ่อเอ่อเอ่อความประสงค์ความต้องการสิ่งที่ชอบนะฮะของลูกค้าเนี่ยก็ถูกบรรจุอยู่ในการ์ดนี้
ค่ะแต่ในนั้นน่ะในในนั้นน่ะจะบอกไว้หมดเลยว่าเขาเคยไปเที่ยวกับเรากี่ครั้งแล้วนะคะเขาเอ่อมี
อืม ฮะ ครับ ครับ
activity อะไรกับเราบ้างคือเราก็สามารถจะคีย์เก็บไปได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
นะคะเวลาเขามามามารูดปุ๊บเนี่ยก็อัปเดต
ฮะ อัปเดตเลยฮะมันขึ้นแสดงผลที่จอเลย
หาในในข้อมูลนั้น ใช่ค่ะ
นะฮะก็ก็จะสะดวกมาก
ก็ ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อถึงบอกว่ามันมีประโยชน์ค่ะ
อืม ฮะ ครับ
แล้วเอ่อการที่เรา
อืม
ได้ข้อมูลมาเนี่ยยุ้ย
ฮะ
แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเราเลยนะว่าเราจะทำข้อมูลนั้นน่ะเอา
ฮะ
ไปใช้เป็นประโยชน์อะไรบ้าง
ใช่ใช่
บางคนเนี่ยไม่ได้เก็บข้อมูลให้เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
นะคะแล้วก็บางทีเก็บแล้ว
ฮะ แต่มันไม่เป็นเรื่องเป็นราว
มันไม่ไม่นำมามามาวิเคราะห์
ใช่ อ๋ออ๋อฮะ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 
นะคะอย่างของพี่เรานี่มีแพลทินัม
อ่า
นะคะมีไทเทเนียมก่อน
อ่า โอ้ไม่ใช่ไทเทเนียม
ไทเทเนียมแพลทินัมนะคะเอ่อเอ่อเอ่อ category ของลูกค้า
โอ้โห อ่าฮะ อ่า category ครับฮะ
นะคะแล้วก็มีมี gold แล้วก็มี
ฮะ
silver
silver อ๋อไทเทเนียมนี่
ค่ะ
top สุด
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อไม่ได้หมายความว่าซื้อเยอะนะคะ
ไทเทเนียมนี่ยิ่งกว่าแพลตินัม ฮะฮะ
หมายความว่าคนนั้นอาจจะแบบ
อืม
เอ่อเป็นคนที่แบบว่า
อืม
อืม
สำคัญสำคัญ
ไม่ไม่ไม่ต่อรองมาก <laughs> ไม่ใช่ เป็นคนที่แบบว่าเราดูแล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในในนั้นอาจจะแบบว่าไม่ได้ซื้อมากคือมันสมมติอยู่แม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยซื้อมากเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็มีมีจังหวัดอยู่แค่นั้น
อ่า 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 อ่าอ่า อ่าถูกถูกถูก ไซส์ปริมาณงานมันคงไม่มีให้อ่า
ไซส์ปริมาณแค่นั้นค่ะก็ต้องดู criteria ในการที่เราเลือกเขาเป็นไทเทเนียมค่ะ
อ่า อืมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
เขาก็เป็นหนึ่งในจังหวัดนั้นเหมือนกัน
ครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะท่านผู้ชมครับขอดูตรงนี้ส่งท้ายกันนิดนึงนะฮะเนี่ยฮะอ่ะมาเลยครับฟึบนี่ครับ
ค่ะ เอาเวลาจอยค่ะหนึ่งเจ็ดสามสองนะคะ
ครับ ครับฮะ
เราก็จอยเวลาสมัครเนี่ยเราก็แบบว่าที่บอกว่าเราได้อะไรบ้างนะคะสิทธิประโยชน์ที่ที่เราได้นะคะ
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วก็
ฮะ
ที่เราบอกค่ะว่าถ้าใครอยากจะจอยเนี่ยนะคะหน้าสุดท้ายเลยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ถ้าเราอยากจะจอยเนี่ยนะคะก็
นี่ ฮะ
อินซี Call Center หนึ่งเจ็ดสามสอง
ครับ
นะคะ
ฮะ
ก็หรือจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 สาม ซี cement
.com
com ได้ค่ะ
ก็ได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ fill the form เนี่ยนะครับกรอกรายละเอียดต่างๆ ได้หมดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บนะฮะทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้น ท่านก็เหมือนพกบัตรนี้มาใบเดียว มันบ่งบอกหมดละแสดงถึงความเป็น
ใช่
ลูกค้าของอินซี
ใช่
ในในระดับไหนเลเวลไหนถูกไหมครับท่านต่อไป
ค่ะ ค่ะไม่ต้องมาคีย์เลยสมัยก่อนต้องมาคีย์
อ่าต้องมาดูต้องมามาเปิดเขาเรียกเปิดนะดูชื่ออยู่ตรงไหน
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องละแล้วพี่แมวก็สามารถที่จะเลือกจัดกิจกรรมให้กับลูกค้าใน
ค่ะ ใช่
category ต่างๆ ได้ด้วย
ถูกต้อง
เข้ามาถึงปุ๊บก็ก็แสดงตัวได้เลยอ่านะครับต่อไปพี่แมวจะจัดดูหนัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดดูคอนเสิร์ตเหมาไปรอบหนึ่งเลยโดยเฉพาะ
ใช่
อืมอะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะใช่ไหมนะฮะพี่แมวขึ้นแสดงด้วย
ก็ได้ ค่ะ
โอ้โหอะไรแบบนี้เนี่ย
อ่ายุ้ย อืม
นะ Help me make it through the night นะ
thank you อ่าโอเค thank you นะยุ้ยนะ
<laughs> เอาละครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ INSEE Club Card นะครับนะสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับท่านผู้ชมสนใจก็
ที่ขับค่ะค่ะ อย่าลืมอยากจะสมัครก็หนึ่งเจ็ดสามสองค่ะ
ครับผมนะฮะเอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดเพียงเท่านี้นะครับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์กับผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ